รีวิวทุก skin เริ่มโอ้ยเงินหายหมดเลย <laughs> ทำไมต้องมาซื้อ skin หมดเลยเนี่ยโอ้ยเงินหายเกลี้ยงเลยดูสิเงินที่เก็บมาตั้งนาน <laughs> หายมาวันนี้หมดเลยอ่ะ และนี่ก็คือ skin Taph ทั้งหมดที่มีอยู่ในณปัจจุบันย้ำว่าณปัจจุบันนะจ๊ะอนาคตอาจจะมีเพิ่มได้ เพื่อนๆชอบ skin ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะว่าชอบ skin อะไรกันสำหรับวันนี้ bye ยังไม่จบอีก